ตอนนี้มี plan ที่จะไปเรียนโทที่เยอรมันนะคะก็รู้สึกว่าการเรียนกับอาจารย์เนี่ยทำให้มั่นใจมากขึ้นกล้าพูดมากขึ้นค่ะเพราะว่าถ้าสมมติเราพูดผิดอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยแก้ให้เราว่าจะควรพูดแบบไหนให้ถูกต้องซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เรากล้าพูดกับคนอื่นมากขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ
Etwas gespielt in der Vergangenheit und er hat es sehr lange geübt, das ist noch länger davor.
Für die Arbeit gelernt.
Hattet ihr ja für die Arbeit gelernt.
รู้สึกว่าพอได้มาเรียนก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะในการพูดภาษาเยอรมัน เพราะก่อนหน้านี้คือมีความรู้แบบที่เป็นพื้นฐานมากๆเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้พอได้เรียนมาก็เหมือนได้ทบทวนแล้วก็ได้รู้บางสิ่งเพิ่มขึ้นเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ได้รู้ว่าต้องใช้ภาษาเยอรมันกับในสถานการณ์ไหนบ้างค่ะ ก็สนุกค่ะเพราะว่าเหมือนอาจารย์ก็พยายามหา material ใหม่ๆมาสอนเราอะค่ะทำให้เราไม่เบื่อก็บางทีก็เนื้อหาค่ะก็มันค่อนข้างยากนิดนึงภาษาเยอรมันนะคะแต่ว่าด้วยอาจารย์เขามี material เยอะเลยก็เลยทำให้เราเออรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อมันเปลี่ยนไปทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะช่วยหาเหมือนเป็น material เกี่ยวกับพวกหนังสือหรือว่านิยายอย่างนี้มาทำให้ดึงดูดความสนใจของเราได้ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสนใจมากขึ้นในการเรียนค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองเรียนภาษาที่สถาบัน The Language ดูค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเออสถาบันก็มี offer ต่างๆที่ทำให้เราได้เรียนกับอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยเป็นแบบคอร์ส private ทำให้เราได้เรียนรู้แบบก้าวกระโดดไปได้เลยแทนการเรียนรู้แบบในอยู่ในคอร์สธรรมดาค่ะก็รู้สึกว่าการเรียนกับ The Language เนี่ยทำให้เราแบบเหมือนมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเราได้สื่อสารกับเจ้าของภาษาตัวจริงอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากที่จะแนะนำทุกคนให้มารู้จัก The Language แล้วก็เรียนรู้กับที่นี่มากขึ้นค่ะ หากท่านใดสนใจในการเรียนภาษาสามารถติดต่อ The Language ได้ที่แอดไลน์ข้างล่างนี้เลยค่ะ